สวัสดีค่ะเพื่อนๆ Notebook Spec ที วี ทุกคนนะคะ ถ้าปัจจุบันเนี่ยเราพูดถึงเครื่องพิมพ์เลเซอร์ที่รองรับงานพิมพ์ในสำนักงาน อีกทั้งยังมีการออกแบบฟังก์ชันที่ทันสมัยนะคะ แอมก็มีอีกหนึ่งเครื่องเลยค่ะ ซึ่งวางอยู่ข้างๆแอมนี่เลยนะคะ ก็คือ Brother ในรุ่น MFC แอล ห้าเก้าศูนย์ศูนย์ ดี ดับเบิลยู ค่ะ ซึ่งเครื่องพิมพ์เลเซอร์มัลติฟังก์ชันเครื่องนี้นะคะ มีการออกแบบการทำงานให้เหมาะกับสำนักงานตั้งแต่ขนาดเล็กไปจนถึงขนาดกลางเลยค่ะ แล้วเพื่อนๆก็จะเห็นว่าบริเวณด้านบนของเครื่องนี้เนี่ยจะมีหน้าจอด้วย ซึ่งทำให้เราเนี่ยสามารถใช้งานได้ง่ายมากยิ่งขึ้น และ Brother ในรุ่นนี้นะคะ ก็ยังรองรับงานพิมพ์ตั้งแต่แบบใช้สาย รวมไปถึงการพิมพ์แบบไร้สาย โดยการพิมพ์งานผ่านทาง wireless นั่นเองค่ะ แต่ว่าเครื่องนี้เนี่ยก็ยังมีคุณสมบัติที่น่าสนใจอีกมากมายค่ะ เดี๋ยวไปดูคุณสมบัติของ Brother ในรุ่น MFC แอล ห้าเก้าศูนย์ศูนย์ ดี ดับเบิลยู พร้อมๆกับแอมเลยดีกว่าค่ะ สำหรับการออกแบบดีไซน์นะคะ Brother ในรุ่นนี้เนี่ยก็มีการออกแบบมาในโทนสีดำเข้มตลอดทั้งตัวเครื่องเลยค่ะ ดูเข้ากับเฟอร์นิเจอร์ในสำนักงานได้อย่างลงตัวเลย โดยมีขนาดกระทัดรัดนะคะ จนแทบจะพูดได้เลยค่ะว่า เป็นเครื่องพิมพ์มัลติฟังก์ชันที่มีขนาดเล็กที่สุดอีกรุ่นหนึ่งในตลาดเครื่องพิมพ์สำนักงานเลยก็ว่าได้ค่ะสำหรับพอร์ตการเชื่อมต่อใน Brother รุ่นนี้ก็จะมีมากมายไม่ว่าจะเป็นพอร์ต ยู เอส บี พอร์ต แลน ช่องต่อโมเด็มที่อยู่ด้านหลังตัวเครื่อง และทางด้านหน้าตัวเครื่องก็จะมีพอร์ต ยู เอส บี ถ้าในองค์กรของเพื่อนๆเนี่ยมีงานพิมพ์จำนวนมาก ก็ไม่ต้องกลัวว่าจะเสียเวลาในการเติมกระดาษบ่อยครั้งค่ะ เพราะว่าถาดบรรจุกระดาษที่มาพร้อมกับเครื่องพิมพ์ Brother ในรุ่นนี้เนี่ยสามารถใส่ได้มากถึง สองร้อยห้าสิบ แผ่น รวมกับถาดป้อนกระดาษอเนกประสงค์ได้อีก ห้าสิบ แผ่น แถมยังรองรับการติดตั้งถาดป้อนกระดาษเสริม ในกรณีที่ต้องการรองรับปริมาณการพิมพ์ที่เพิ่มขึ้นได้อีก ห้าร้อยยี่สิบ แผ่นอีกด้วยส่วนด้านบนนั้นเป็นส่วนสำหรับการสแกนแบบ เอ ดี เอฟ ค่ะ ที่มีถาดป้อนกระดาษอัตโนมัติ มาพร้อมกับเทคโนโลยี Duo ซี ไอ เอส หรือการสแกนแบบสองหน้าได้พร้อมกัน ถาดรองรับการป้อนกระดาษเพื่อสแกนได้ถึง เจ็ดสิบ แผ่นแบบต่อเนื่อง สามารถใช้งานได้ทั้งการสแกน Copy และ Fax อีกทั้งรองรับการสแกนแบบสองหน้าพร้อมกันอีกด้วยค่ะ ตัวเครื่องนั้นก็มาพร้อมแผงควบคุมขนาดใหญ่ถึง สามจุดเจ็ด นิ้วค่ะ เป็นระบบสัมผัสและแสดงหน้าจอในแบบกราฟิก ช่วยให้การทำงานนั้นง่ายขึ้นมากๆค่ะ ด้วยไอคอนคำสั่งขนาดใหญ่ จึงตั้งค่าและสั่งงานได้อย่างแม่นยำ ด้านข้างนั้นยังมีแผง dial ที่เป็นตัวเลขในการทำงาน ในระบบสัมผัสเช่นเดียวกันอีกด้วยค่ะ ให้ผู้ใช้นั้นสามารถเลือกจำนวน Copy สแกน Print หรือว่า Fax ได้อย่างสะดวกยิ่งขึ้น บนแผงควบคุมนั้นเราสามารถตั้งค่าการใช้งาน และตรวจสอบสถานะของระบบได้อีกด้วยค่ะ โดยแสดงผลเป็นไอคอนให้เข้าใจง่าย เลือกได้ทั้งแฟกซ์ Copy หรือว่าสแกน ระบบความปลอดภัย หรือเลือกอุปกรณ์ที่เก็บไฟล์ ปุ่มด้านบนนั้นบอกสถานะการเชื่อมต่อ Wi-Fi หรือว่าจะเช็คระดับน้ำหมึกด้วย Toner Life หรือจะเลือก Setting เพื่อตั้งค่าต่างๆของระบบ เช่นการเชื่อมต่อไร้สาย ให้แตะปุ่มสัญลักษณ์ Wi-Fi และเลือกทำตามขั้นตอนของเครื่องพิมพ์ได้ทันที นอกจากนี้ยังมีการตั้งค่า Screen Setting Wi-Fi Direct หรือว่า Tray Setting ให้อีกด้วย เรียกว่ามีทุกสิ่งครบภายในหน้าจอนี้เลยค่ะสำหรับตลับผงหมึกขนาดใหญ่นั้น มีให้เลือกพิมพ์ตั้งแต่ สามพัน หน้า ไปจนถึง หนึ่งหมื่นสองพัน หน้าค่ะ แล้วแต่ความต้องการของสำนักงาน อย่างที่บอกไปนะคะว่าเครื่องพิมพ์รุ่นนี้เนี่ยรองรับการเชื่อมต่อทั้งแบบไร้สาย หรือว่าการเชื่อมต่อแบบใช้สายนะคะ ผ่านการเชื่อมต่อผ่านทาง Wi-Fi ร่วมกับอุปกรณ์ mobile ไม่ว่าจะเป็นโน้ตบุ๊กหรือว่าสมาร์ทโฟนนั่นเองค่ะ หรือถ้าต้องการพิมพ์ในแบบไร้สายผ่านทาง Wireless LAN ก็เพียงแค่เชื่อมต่อคอมพิวเตอร์เข้าไปยังวงเครือข่ายที่ปรินเตอร์เชื่อมต่ออยู่ค่ะ สามารถเข้าไปดูได้ใน Control Panel และก็เข้าไปที่ Hardware and Sound จากนั้นกดเข้าไปที่ View Device and Printer ถ้าพบเครื่องพิมพ์ Brother ถูกต้องก็พร้อมสำหรับการพิมพ์ได้ทันทีค่ะ แต่หากจะพิมพ์ในแบบ Direct Print ก็ให้เข้าไปตั้งค่าเครื่องพิมพ์ Brother ก่อนค่ะ ด้วยการเข้าไปแตะเลือกฟังก์ชัน Setting ที่อยู่มุมบนขวามือ จากนั้นเลือกไอคอน Wi-Fi Direct เมื่อปรากฏเครื่องหมายถูกสีเขียว นั่นหมายถึงระบบพร้อมสำหรับการทำงาน จากนั้นก็มาตั้งค่าที่สมาร์ทโฟน ด้วยการเข้าไปที่ Wi-Fi Setting จากนั้นแตะที่ปุ่มมุมด้านขวา เลือก Advanced Wi-Fi แล้วเลือก Wi-Fi Direct ระบบจะทำการตรวจพบเครื่องพิมพ์ที่เปิด Wi-Fi Direct เอาไว้ ให้แตะเพื่อเริ่มการเชื่อมต่อได้ทันที เท่านี้ก็สามารถพิมพ์งานผ่านเครื่องพิมพ์ Brother รุ่นนี้ได้โดยตรงแล้วค่ะ การพิมพ์ผ่านพอร์ต ยู เอส บี ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่ง่ายมากค่ะ เพียงต่ออุปกรณ์ที่เป็น ยู เอส บี Flash Drive เข้ามาที่พอร์ตด้านหน้าของเครื่อง จากนั้นเมื่อเครื่องพิมพ์ตรวจสอบพบอุปกรณ์ ก็ให้เลือก Print Direct เพื่อเลือกไฟล์ที่ต้องการ แล้วสั่งพิมพ์ได้ทันทีค่ะ เรียกว่าใช้งานได้ง่ายและสะดวกมากๆ การพิมพ์เอกสารหลายหน้าให้รวมอยู่ในหน้าเดียวหรือว่า multiple page นั้นก็สามารถตั้งค่าได้จาก Print Setting ได้เลยค่ะ ก่อนอื่นก็เลือกที่ไฟล์ที่ต้องการพิมพ์ เข้าไปที่ Print Setting แล้วเลือก Multiple Page สามารถเลือกได้เลยค่ะว่าต้องการจะรวมกี่หน้าไว้ในหนึ่งแผ่น อย่างเช่นต้องการรวมสองหน้าไว้ในหน้าเดียวก็ให้เลือกสองต่อหนึ่ง จากนั้นก็ทำการพิมพ์ได้ทันทีค่ะ สำหรับการสั่งพิมพ์แบบ Duplex หรือว่าการสั่งพิมพ์แบบสองหน้าในแผ่นเดียว ก็ให้เลือกที่ Print Setting ค่ะ จากนั้นก็เลือกไปที่ Two Side แล้วเลือก Long Page แล้วก็ทำการสั่งพิมพ์ได้ทันทีค่ะ การ Scan to Mobile นั้นเราสามารถเลือกการจัดการไฟล์ได้หลายรูปแบบค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Scan to File Scan to Picture Scan to ยู เอส บี หรือว่าถ้าในองค์กรขนาดใหญ่ ก็สามารถใช้ Scan to เอฟ ที พี ก็ช่วยให้เราสามารถจัดการข้อมูลได้สะดวกยิ่งขึ้นค่ะ ซึ่งถ้าหากต้องการ Scan to Mobile ก็เพียงแค่เลือกเอกสารที่ต้องการสแกน จากนั้นตั้งค่าขนาด เลือกรูปแบบเอกสาร ความเข้ม จากนั้นก็เริ่มสตาร์ทเพื่อเริ่มการทำงานได้เลยค่ะ เมื่อระบบสแกนเสร็จก็จะแสดง คิว อาร์ Code ให้เราเตรียมแอป คิว อาร์ Code ในสมาร์ทโฟน แล้วสแกน จากนั้นระบบก็จะให้ใส่ PIN Code เพื่อทำการดาวน์โหลดไฟล์เอกสารที่สแกน จากเครื่องพิมพ์ได้ทันทีค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆกับ Brother ในรุ่น เอ็ม เอฟ ซี แอล ห้าเก้าศูนย์ศูนย์ ดี ดับเบิลยู เครื่องนี้ที่ตอบโจทย์การทำงานในสำนักงานได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวค่ะ อีกทั้งยังมีฟังก์ชันต่างๆ ช่วยให้เราสามารถทำงานได้ง่ายขึ้นด้วย และถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่อยากอ่านรีวิวฉบับเต็ม ก็สามารถเข้าไปติดตามชมกันได้ที่เว็บไซต์ของเราค่ะ ดับเบิลยู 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 ดอท โน้ตบุ๊กสเปค ดอท คอม วันนี้แอมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ